สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาในเรื่องของระบบสารบรรณกันต่อในเรื่องของการแจ้งเตือนหนังสือซ้ำเวลารับเข้านะครับโอเคนะครับตอนนี้ระบบได้ทำการนะครับทำการอะไรล่ะ <laughs> ทำการปรับปรุงนะครับเวอร์ชันนะครับที่เราเอาไปอัปเดตแล้วนะครับก็คือตอนแรกมันแจ้งเตือนเฉพาะชื่อซ้ำเนาะนะครับแต่ตอนนี้ก็เรื่องของเลขที่หนังสือซ้ำนะครับก็สามารถแจ้งเตือนได้แล้ว สมมติว่าผมเอาหนังสือนะครับเลขนี้ขึ้นมานะครับทีนี้ผมลองเพิ่มนะครับเพิ่มรับหนังสือเข้าไอ้จำลองให้ดูนะครับใช้เลขเดียวกันนะครับเลขที่หนังสือเนาะทดสอบหนังสือเลขซ้ำบางที enter ลงมามันเข้ามาให้เลยนะครับกดบันทึกนะครับระบบจะแจ้งเตือนทันทีว่ามีการใช้เลขที่หนังสือในระบบแล้วนะครับมันก็แจ้งว่าเลขอะไรและหนังสือนั้นเป็นหนังสืออะไรให้ทดสอบหนังสือซ้ำนะครับหนังสือซ้ำโอเคนะครับจากนั้นกดปุ่มนะครับบันทึกใหม่ครับถ้าเราแก้นะครับ1แล้วกันมันก็จะบันทึกได้นะครับนี่การซ้ำนะครับต่อมานะครับถ้าเราแก้ไขนะครับถ้าเราแก้ไข สมมติว่าเราจะแก้ไขจากเราไม่แก้ไขนะครับเลขเดิมก็บันทึกได้นะครับบันทึกได้คือแจ้งให้บันทึกกลับนะครับเราจะไปซ้ำที่อื่นนะครับนี่88เนาะมันก็จะบอกว่าซ้ำอยู่นะครับก็ซ้ำนะครับโอเคนะครับนี่คือการแจ้งซ้ำนะครับในเรื่องของเลขต่อมาอะไรซ้ำอีกนะครับ88ซ้ำนะครับโอเคนะครับสำหรับต่อไปก็คือหนังสือออกนะครับหนังสือออกก็หลักการเดียวกันนะครับผมจะจำลองให้ดูแล้วกันแล้วเลขนี้ขึ้นมานะครับcopy เลขนี้ไปนะครับแล้วเราก็จะทำการเพิ่มนะครับเลขนี้เข้าไปจะได้รู้ว่ามันซ้ำไหมครับมันเช็คไหมบันทึกนะครับมันก็บอกว่าซ้ำนะครับมีอยู่ในระบบแล้วนะครับเรามีอย่างอื่นไปเอาเลขอื่นที่ไม่มีในระบบ ก็จะบันทึกได้นะครับโอเคนะครับในการแจ้งซ้ำในเรื่องของ HOSOffice นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ